วัยรุ่นสรุปข่าวประจำวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองห้าหกห้า ขอความกรุณาอนุเคราะห์ สงเคราะห์ สังเคราะห์ แม่งเคราะห์เยอะเหลือเกิน เป็นเด็กผีนี่ไม่เคยง่ายจริงๆ ในยุคโซเชียลแบบนี้ ท่านผู้ชมครับ คอนเทนต์วัยรุ่นสรุปข่าวในวันนี้ก็จะมีเรื่องของ เป็นตัวเต็งผู้จัดการทีมคนใหม่นะฮะ ที่จะเข้ามารับงานคุมทีมต่อจากนาราฟรังสิตในช่วงจบซีซั่นนี้นะครับ ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะ ในคลิปนี้ก็จะมีแถมไปให้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นดีลขาออกนะ แล้วก็จะมีใต้เตียงปีศาจแดงเหมือนเดิมนะครับก่อติดความวุ่นวายชิบหายวายป่วงนะฮะ โอ้โห ในห้องแต่งตัวแมนยู อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วยกันกดไลค์ให้ถึง หกสิบห้า ไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อแบบว่าลงคลิปแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะ เริ่มกันที่ข่าวแรก Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแต่งตั้งริชาร์ดอาร์โนครับอย่างเป็นทางการ ริชาร์ดอาร์โนในเดิมทีเป็นกรรมการผู้จัดการนะ ก็เป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของแมนยู เป็นลูกมือของเอ็ดวูดเวิร์ด ล่าสุดเนี่ยขึ้นมาทำงานแทนลูกพี่นะฮะ รับการแต่งตั้งเป็นประธานบริหารหรือว่าเป็น ซี อี โอ นะครับ คนใหม่ต่อจากเอ็ดวูดเวิร์ดอย่างเป็นทางการแล้วเด้อพี่น้อง ก็จะมีผลนะครับ ในการทำงานตำแหน่งนี้นะ คือเป็น ซี อี โอ นะครับ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ก็คือเอ็ดเนี่ยจะอำลาทีมในช่วงปลายเดือน อำลาตำแหน่งว่าซ่าน สิ่งที่ผมจะกล่าวถึงเอ็ดวูดเวิร์ด จริงอยู่นะครับว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลนะ แล้วก็ทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยผิดพลาดไปบ้าง อู้ไม่บ้างนะเยอะเลยมึงอะ <laughs> แต่ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆ แมนยูเนี่ย ตั้งแต่หลังจากจบยุคของป๋าเฟอร์กี้ไป แชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม อ่ะแล้วก็มีเรื่องสถานการณ์โควิดอีก การเงินเนี่ยฝืดเคืองไปนะครับ บางปีไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนหนึ่งก็มาจากแนวทางในการบริหารของมึงนั่นแหละ แต่เอ็ดวูดเวิร์ดก็ยังหาเงินนะครับ เข้าสโมสรได้เยอะ เซ็นสปอนซงสปอนเซอร์ได้ แยกเป็นเคส by เคสไปนะ ถ้าเกิดเรื่องของฟุตบอลนี่ก็แม่ง เฮ้ย <laughs> มึงไปอะดีแล้ว แต่ก็ในเรื่องของการหาสปอนเซอร์การบริหารนะครับ เรื่องของเอ่อทำให้แบรนด์มันยิ่งใหญ่ ต้องชื่นชมนะ เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับ ทางพรีเมียร์ลีกนะครับผมข่าวต่อไป ยืนยันกำหนดแมตช์ที่มันตกค้างครับที่เลื่อนไปนะ ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเตะที่สนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมนะฮะ จากกำหนดเดิมนะครับ วันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาที่เลื่อนไปถูกไหม จะมาเตะกันในคืนวันพุธที่ สิบเก้า มกราคมครับ สิบเก้า มกราคม ตอนตีสามเด้อพี่น้อง แม่งไอ้ตีสามอีกแล้ว ดูหลังเกม ArmMear เสร็จก็ นะครับ ไป บิณฑบาตพระต่อ <laughs> ไปทำทำงานอาบนงอาบน้ำกันต่อเลยครับ ตีสามอีกแล้ว เฮ้ยเงาดีๆนะช่วงนี้แม่งเตะกลางคืนทีไรบันเทิงทุกที ข่าวต่อไปนะครับ มีนักข่าวเนี่ย จับภาพได้ว่าเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน ได้นัดเจอกับไมเคิลคาริกครับ อันนี้เป็นข่าวเมื่อวานนี้นะฮะ นัดเจอกับไมเคิลคาริกไปทานอาหารกันครับ ที่ร้านอาหารนะฮะ ใกล้ๆครับในย่านเมืองแมนเชสเตอร์ ก็มีกระแสข่าวนะครับ กระแสเขาเรียกว่าทำการวิเคราะห์ว่าทำไมป่าเฟอร์กี้เนี่ยถึงได้นัดเจอกับไมเคิลคาริก มันมีนัยสำคัญหรือเปล่า มองได้หลายมุมนะครับ อาจจะคุยกันเรื่องของสัพเพเหระถามสารทุกข์สุขดิบ หรือว่าคาริกเนี่ยเป็นคนนัดเจอเองนะครับ ไหนๆก็ไม่ได้ทำงานกับแมนยูและช่วงนี้ว่างงานก็นัดป๋ามาเจอมาทานคงทานข้าวกัน เป็นเรื่องปกติ หรือว่าจะเป็นป๋าเฟอร์กี้นัดเจอไมเคิลคาริกเพื่อเกลี้ยกล่อมเฮ้ยไปช่วยราฟรังนิกหน่อยไหม คือณตอนนี้ข่าวนี่มันเยอะแยะมากมายว่า ห้องแต่งตัวแมนยูมีปัญหา และคาริกเนี่ยถือว่าเป็นตำนานนะครับ เป็นผู้ช่วยทีมงานสตาฟโค้ชเป็นโค้ชชั่วคราวที่ได้รับการยอมรับได้รับความรักจากนักเตะชุดปัจจุบันนะครับ นักเตะหลายๆคนเนี่ยนับถือไมเคิลคาริกมากๆเฮ้ยไปช่วยงานรังนิกก่อนไหม เหมือนจะเอาห้องแต่งตัวไม่อยู่แล้ว ซึ่งความจริงแล้วนะครับไมเคิลคาริกเนี่ยราฟรังนิกขอร้องครับให้อยู่ช่วยทีมต่อ ให้อยู่ช่วยเป็นทีมงานก่อนได้ไหมแต่คาริกเลือกเองนะครับที่จะออกมาพักผ่อน ถ้ากลับไปได้ก็ดีครับไปเป็นผู้ช่วยนะ ผมไม่ได้หมายความว่าจะให้มาเป็นโค้ชแทนรังนิกนะไม่ใช่ให้มาเป็นผู้ช่วย อืมเห็นด้วยหรือเปล่าครับเห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะข่าวต่อไปนะครับเรื่องใต้เตียงปีศาจแดง รายงานจากซามูลลักเฮิร์ตนะครับ tier สามของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับสื่อท้องถิ่น แสดงว่าอาจจะมีมูลนะ นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ค่อยมีความสุขครับกับฟอร์มการเล่นนะ มาตรฐานของทีมที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวา ฟอร์มการเล่นที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะร้าย มีนักเตะบางกลุ่มอยากย้ายทีมนะครับไม่ค่อยมีความสุขนะฮะที่ ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากนัก มันเป็นผลกระทบยาวนานครับตั้งแต่ในยุคของโอเลกุนาโซชาเมื่อวานผมก็เล่าให้ฟังไปในไลฟ์แล้วนะครับ มันเป็นผลกระทบลากยาวมาตั้งแต่ในยุคของโซชา กลุ่มบรรดานักเตะตัวสำรองหลายๆคน ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของผู้จัดการทีม ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชก็ตาม ย้อนไปในยุคของโอเล่ก็เหมือนกัน รับปากแล้วว่าจะให้โอกาสแต่ก็ไม่เป็นแบบนั้น จนก่อเกิดเป็นคลื่นใต้น้ำนะครับ ลากยาวมานะ เหมือนภูเขาไฟรอวันปะทุ จนมาระเบิดในที่สุดนะครับ ในยุคของรังนิกนะ แล้วการที่โอเล่เองเนี่ยก็เป็นผู้จัดการทีมที่เป็นคนดีเกินอ่ะ เอาตรงๆนะครับ ทำให้ไม่สามารถคุมห้องแต่งตัวได้ นักเตะบางคนที่มีอภิสิทธิ์พิเศษ ที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับ ก็เริ่มมีอีโก้ ไม่ค่อยกระตือรือร้น ยังไงกูก็ได้ลงสนามอยู่แล้วอ่ะ จะขยันไปทำไมล่ะ นอกจากนี้นะครับ อาจจะมีการ เข้าไปพูดคุยกับราฟรังนิกนะสำหรับบรรดานักเตะตัวสำรองนะครับ หากว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ดีขึ้น ขอย้ายทีมเลย อยู่ไปก็นั่งตบยุง ที่ซุมมานั่งสำรอง ก็คงเป็นพวกเจสซี่ลินการ์ด ดีนเฮนเดอร์สัน ดอนนี่ฟานเดอร์เบกฮวนมาต้า นอกจากนี้ซามูลลักเฮิร์ตนะครับ ยังได้ให้ข่าวเพิ่มเติมว่านักเตะที่เป็นกลุ่มพรรคพวกหรือว่าเพื่อนซี้ของเจสซี่ลินการ์ดบางคนเนี่ยเชื่อว่า ตัวเจสซี่เองควรจะต้องได้ลงสนามครับให้กับทีมแมนยูมากกว่านี้ จากการปรับตัวที่ยากลำบากของซานโชนะอ่าซานโชซื้อมาแพงถูกไหมครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นก็ยัง ไม่คงเส้นคงวา แล้วก็ความเห็นแก่ตัวครับ ในการเลือกช็อตการเล่นบางช็อตของเมสันกรีนวูดอืม เชื่อกันได้ว่าทำให้เพื่อนร่วมทีมบางคนไม่ค่อยพึงพอใจครับ บางคนเนี่ยไม่ค่อยชอบกรีนวูดเลย ไม่ค่อยชอบทัศนคติของเด็กคนนี้ แรดฟอร์ดบอก เออ กูรอด <laughs> ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ ข่าวนี้ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ติดตามนะครับ คลิปพวกสนามทรงสนามซ้อมนะ ที่มีการปล่อยออกมาจากสโมสร หรือแม้กระทั่งรูปต่างๆ reaction ของนักเตะ ความสนิทสนมกัน ผมกลับคิดว่าแรดฟอร์ดกับกรีนวูดค่อนข้างแตกต่างกัน คือกรีนวูดเนี่ยจะเน้นอยู่กับพวกดาวรุ่งรุ่นเดียวกันนะครับ จะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าซีนที่แบบไปคุยกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นรุ่นใหญ่สักเท่าไหร่ ส่วนแรดฟอร์ดเนี่ยผมเห็นว่าบางทีมันก็ไปอยู่กับพวกบูโน่บ้าง บางทีก็ไปซีกับพวกไบยี่บ้าง ส่วนรุ่นใหญ่เนี่ยอย่างมาติดนะฮะ เดเคอาโรนัลโด คือมันเอ็นดูแรดฟอร์ดอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เหมือนกับแรดฟอร์ดแม่งเป็นเด็กเส้นน่ะ <laughs> ที่แบบว่าทุกคนแม่งรักหมด และด้วยยศด้วย เออ ด้วยความที่แม่งเป็นด็อกเตอร์ด้วย ทำให้มุมมองของเพื่อนร่วมทีมเนี่ย อาจจะมองกรีนวูดกับอาจจะมองแรดฟอร์ดแตกต่างกัน มุมมองของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยอาจจะมองแตกต่างกัน อาจจะมองกรีนวูดอีกแบบนึง มันก็มันเด็กอะถูกไหมหรืออาจจะมองแรดฟอร์ด อีกแบบนึง เฮ้ย นี่มันด็อกเตอร์นะเว้ย อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะเป็นข่าวจาก tier สามนะซามูลักเฮิร์ตก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ ข่าวต่อไปจากลอรี่วิทเวลครับ tier สองเดียติก ยู เค วิทเวลเนี่ยเคยรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สุดท้ายนะครับก็ต้องการมิดฟิลด์ตัวรับที่มันมีความเป็นพรีเมียม เป้าหมายเบอร์หนึ่งนะยังคงเป็นดีแคนไรท์ครับของเวสต์แฮมถือว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วแต่ราคาค่าตัวแพงไง แล้วก็จูดเบลลิงแฮมครับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่การจะได้ตัวจูดมาเนี่ยในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เป็นเรื่องยากครับหากว่าดอร์ทมุนด์เสียฮาแลนด์นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของรูเบนเนเวสที่ผมอ่านข่าวให้ฟังไปเมื่อวานนี้นะครับ จากคุกนะฮะ tier สามของทอล์กสปอร์ต บอกว่าแพ็กเกจของรูเบนเนเวสเนี่ยห้าสิบล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจนะครับที่จะคว้าตัวนะฮะ กลับมาให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งอ่าต้องใช้คำนี้ โค้ชอย่าง บูโน่ลานนะฮะ ก็ทำใจไว้แล้วครับที่จะเสียรูเบนเนเวสนะ หากแมนยูยื่นมาเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะปล่อยตัวไปให้แต่เงินมันต้องถึงไง มันคงจะไม่ค่อยมีสโมสรไหนแล้วครับอยากปล่อยตัวนักเตะคนสำคัญของทีมไปในช่วงมกราคมนี้ หากว่าตังไม่ถึงจริงไหมครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ต้องตามกันอีกทีนึงสำหรับรูเบนเนเวส ข่าวต่อไปจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานข่าวบอกว่านาโปลีปิดดีลยืมตัวตวนเซเบ้ครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ ก็จะเป็นสัญญายืมตัวนะครับจนจบซีซั่นนี้ มีค่ายืมให้ด้วยนะ หกแสน ยูโรบวกกับออปชั่นที่สามารถขยายเพิ่มได้อีก หกแสน ยูโรหลังจากจบซีซั่น ในส่วนการซื้อขาดนาโปลีไม่ได้ใส่เงื่อนไขนี้ไปด้วยแต่อย่างใด การตรวจร่างกายของตวนเซเบ้กับนาโปลีเนี่ยจะมีขึ้นในวันศุกร์นี้ที่อิตาลีนะครับ ขอให้โชคดีนะน้องตวน ข่าวต่อไปนะครับเรื่องของ จูเลียนอาวาเรสกองหน้าของเรียวเพจชาวอาร์เจนตินาคนนี้มีข่าวกับแมนยู ในช่วงที่ผ่านมานะครับ อาวาเรสขนาดนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน แมนยูเนี่ย จะยังไม่ได้เซ็นสัญญากับอาวาเรสนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวนะฮะหนาหูนะครับในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาคือยังไม่ได้เซ็นสัญญากับอาวาเรสนะ ทีมงานของราฟรังนิกครับได้ scout ฟอร์มอาวาเรสตั้งแต่ช่วงที่ทำงานให้กับโลโคโมทีฟมอสโกแล้ว แล้วก็แมนยูได้ส่งแมวมองไป scout ไปดูฟอร์มจริง แต่ณตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ สรุปเลยคือน่าเป็นไปตามที่ผมบอกในคลิปที่ผ่านมาว่า ทางทีมเราอะส่ง scout ไปดูฟอร์มจริง แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่แค่อาวาเรสครับแมนยูไนเต็ดเนี่ย ส่ง scout ไปดูฟอร์มของนักเตะหลายคนมากๆ แต่มันมีชื่อของอาวาเรสหลุดมาไงอ่ะโอเค แต่ข่าวที่มัน ออกมาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับอาวาเรสหรือว่าสนใจเนี่ยมันมาจากเอเย่น มันมาจากเอเย่นของอาวาเรสไปให้ข่าวกับ สำนักข่าวต่างๆมันถึงได้มีแต่สื่ออาร์เจนตินาเล่นข่าวไง ก็ตัวนักเตะแม่งอยู่ที่อาร์เจนตินา เอเย่นเนี่ยแม่งก็อยู่ที่อาร์เจนตินาก็เลยไปให้ข่าวกับทางสื่ออาร์เจนตินา ดังนั้นนะครับมันเลยไม่แปลก ที่สื่อทางฝั่งอังกฤษจะไม่เล่นข่าวเลย <laughs> โอเคนะอันนี้ถือว่าเคลียร์เรื่องของอาวาเรสนะครับผมน้ำลายพุ่งถือว่าเคลียร์เรื่องของอาวาเรสสรุปอีกครั้งหนึ่งคือ เราส่ง scout ไปดูฟอร์มจริงแต่มันเป็นเรื่องปกติและที่มีข่าวก่อนหน้านี้ก็มาจากตัวเอเย่น ข่าวต่อไปจากไซมอนโจนครับนักข่าวจากเดลี่เมล tier สี่ บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะไม่ขัดขวางหากว่าดอนนี่ฟานเดอเบกต้องการย้ายทีมครับในช่วงตลาด หน้าหนาวนี้นะ อันนี้มันก็จะขัดจากบทให้สัมภาษณ์ของราฟรังนิก ก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่า ตัวเองเนี่ยต้องการนะจะให้น้องดอนนี่อยู่กับทีมต่อไปอืมก็ส่งเขาลงสนามสิ ก็มีข่าวกับวูฟแฮมตันแล้วก็เอเวอร์ตันที่เคยอยากได้ตัวดอนนี่ฟานเดอเบกไปร่วมทีม ข่าวต่อไปจากลอรี่บิทเวลนะครับ tier สอง มีการวิเคราะห์นะครับอันนี้เป็นจากความเห็นส่วนตัวของวิทเวลนะ ราฟรังนิกอาจจะคิดเหมือนกับโอเลกุน่าโซชาก็ได้ ว่าดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมนักในการใช้งานนะครับลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกที่มันต้องใช้พลังงานสูงนะในแดนกลาง ไม่ใช้งานก็ขายเขาดิ <laughs> หรือปล่อยตัวเข้าไป โดยดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับเป็นนักเตะที่มีเทคนิคดี ที่ครบเครื่องสมบูรณ์แบบแต่ทว่าระหว่างการซ้อมเนี่ย เขาดูมีปัญหานะครับในการ cover พื้นที่กับเพื่อน ในการเล่นเกมรับมันจะแตกต่างจากเฟสและก็แม็กโทมิเน่ที่ทำได้ จะมีความลำบากมีปัญหาในการ cover พื้นที่ในการเล่นเกมรับนะครับ อืม ในขณะที่เดอะการ์เดียนนะครับวิเคราะห์สามปัญหาที่ราฟรังนิกต้องจัดการให้มันเสร็จสิ้นให้ได้ครับมิฉะนั้นนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะมีซีซั่นที่ไม่ดีและผลการแข่งขันเนี่ยมันก็จะระทมนะฮะเออทุกทนทรมานส่งผลให้แฟนบอลเนี่ยเข้า Facebook ลำบากข้อที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกับบรูโน่แฟร์นันเดส การกลับมาของโรนัลโดนะครับทำให้แนวรุกของแมนยูที่เคยอันตรายเนี่ยหลายๆคนในยุคของโซชา ฟอร์มการเล่นก็ drop ลงไปโดยเฉพาะจุดศูนย์กลางของทีมอย่างบรูโน่แฟร์นันเดสนอกจากนี้การใช้งานคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ราฟรังนิกต้องทำการบ้านดีๆครับต้อง rotation ดีๆเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยถึงแม้ว่าร่างกายจะ แตกต่างจากคนอื่นมีการดูแลตัวเองที่ดีนะครับร่างกายในเหนือมนุษย์ อย่างไรก็ตาม สังขารมันก็ไม่เที่ยงนะฮะ อายุจะสามสิบเจ็ดปีแล้วครับ แล้วถ้าเกิดอยู่กับทีมจนครบสัญญานะครับ โรนัลโดเนี่ยจะอายุครบ สามสิบแปด ปี เพราะฉะนั้นราฟรังนิกต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยครับ ในการพูดคุยหรือว่า ในการใช้งานโรนัลโดให้มันดีๆ มิฉะนั้นนะฮะ คุณก็จะได้ประสิทธิภาพที่มันไม่เต็มที่กับตัวนักเตะ เพราะอย่างที่บอกไป นั่นแหละ <laughs> อายุเยอะแล้วแม่งลงทุกนัดก็ไม่ไหวนะครับ เจ็ดวันเตะสองนัดแบบนี้มันก็ต้องมีล้าบ้าง ข้อที่สอง ดอนนี่ฟานเดอเบก ชื่อนี้มีแต่ความเศร้า ซื้อมาโคตรแพง สี่สิบ ล้านครับ ราฟรังนิกต้องทำอะไรสักอย่างนะ ถ้าเกิดไม่ใช้งานคุณก็ต้องปล่อยเข้าไป ถ้าเกิดจะให้ใช้งานเนี่ย ก็ต้องส่งเขาลงสนามบ้างครับ เป็นตัวสำรองก็ยังดี ซึ่งท่านผู้ชมครับ ก็จะมีเฟส สกอตแม็กโทมิเน่นะฮะ ที่ลงสนามบ่อยๆ อ่ะแล้วก็มีมาติดด้วย แต่ทั้งสามคนนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีกันตลอดครับ ขึ้นขึ้นลงลง อืม นะ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ ลงสนามในพรีเมียร์ลีกไป เจ็ด นาทีเท่านั้น ในการคุมทีมของราฟรังนิก ย้ำว่า เจ็ด นาที และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายครับ ฟอร์มของมาคัสแรดฟอร์ด ถึงแม้ว่าจะมีช่วงจังหวะนรกนะครับ แล้วก็ผลงานเนี่ย ลุ่มๆดอนๆไปบ้างนะฮะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่สุดท้ายครับแรดฟอร์ดก็ยังเป็นนักเตะที่มีสถิติยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ อันดับสองของทีมมาโดยตลอดนะครับ ในช่วง สองสาม ปีหลัง แต่ในช่วงเนี้ยนะฮะ <laughs> ซีซั่นเนี้ยแม่งออกทะเลไปไกลเลย หายเจ็บนะครับ กลับมาจากการผ่าไหล่สี่นัดแรกนะครับ มึงยิงไปสามประตู เอ้ย แม่งเหมือนจะดีว่ะ หลังจากนั้นนะครับ โอ้โห <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่ราฟรังนิกเข้ามาคุมทีมมาคัสแรดฟอร์ด ฟอร์มตกไปอย่างน่าใจหายเลยครับ อีกทั้งนะฮะ เรื่องของจังหวะนรกที่เป็นปัญหาภาษากาย นู่นนี่นั่น โอ้ เต็มไปหมดเลย ไม่สามารถขายแรดฟอร์ดได้ครับ ในช่วงมกราคมนะ เออ <laughs> เพราะฉะนั้นเป็นงานของราฟรังนิกที่ต้อง กู้ฟอร์มของแรดฟอร์ดครับ กลับมาให้เร็วที่สุด เพราะสุดท้ายครับ มาคาแรดฟอร์ดก็ยังเป็นนักเตะคนสำคัญของแมนยูอยู่ดี อืม ก่อนไปฟังข่าวสุดท้ายนะครับ เดลี่เมล เทียสี่ แรนข่าวบอกว่าถึงแม้ว่าราฟรังนิก จะไม่ประสบความสำเร็จในการคุมทีมแมนยูครับ ในช่วงต่อจากนี้นะฮะ แต่สโมสรเนี่ย ก็ไม่ได้มีแผนนะที่จะยกเลิกสัญญาที่ปรึกษา สอง ปี หลังจากที่หมดวาระในการคุมทีมชั่วคราวแต่อย่างใดนะครับ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าราฟรังนิกจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถการบริหารรวมถึง connection มาช่วยเหลือทีมได้นะครับ ในเรื่องของการทำงาน การซื้อขายนักเตะ การให้ข้อมูลเรื่องของฟุตบอลนะครับ อีกทั้งผู้จัดการทีมสองคนนะที่มีชื่อนะเป็นตัวหลัก เป็นตัวเต็ง ที่จะเข้ามารับงานคุมทีมต่อจากราฟรังนิกก็คือโปเชติโน่กับเอริกเทนฮาก พูดถึงเทนฮากนะครับ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้ ว่ากันว่านี่คือภารกิจสุดท้ายของเอ็ดวูดเวิร์ด ถึงแม้ว่าเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับจะอำลาตำแหน่งนะฮะ ซี อี โอ ในช่วงสิ้นเดือนนี้ แต่เอ็ด จะยังคงช่วยสโมสรนะฮะแบบลับๆอืม จะยังคงทำงานกับบอร์ดนะฮะจนกว่าจะช่วยเหลือ ซี อี โอ คนใหม่อย่างริชาร์ดอาร์โนเสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการให้คำปรึกษาเออช่วยสอนงานจะอยู่นะครับจนจบซีซั่น ซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่า ภารกิจสุดท้ายของเอ็ดวูดเวิร์ดก่อนออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบถาวรคือการพาตัวเอริกเทนฮาก มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูครับ อันนี้รายงานจากเฮนรี่วินเทอร์นะ จากสื่อเดอะไทม์ tier หนึ่งโดยวินเทอร์นะครับบอกว่าเทนฮากเนี่ยมีคุณสมบัติที่เอ็ดวูดเวิร์ดต้องการครบทั้ง สาม ข้อเลยคือ หนึ่ง มีความสำเร็จสามารถพาทีมคว้าแชมป์มาได้ น่าจะหมายถึงผลงานที่จับต้องได้นะครับตอนอยู่กับอาแจกอัมสเตอร์ดัม ข้อที่สองนะครับสามารถทำทีมให้เล่นเกมบุก ซึ่งมันเป็น character นะครับมันเป็นสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นการที่ทำทีมเล่นเกมบุกเนี่ย และข้อที่สามข้อสุดท้ายนะครับให้โอกาสลูกหม้อของสโมสรดันเด็กขึ้นมา วินเทอร์เนี่ยบอกนะครับว่า สไตล์การเล่นและก็แนวทางนะครับระบบ formation หลักของเทนฮากคือ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง นะจะมีสองแผน ซึ่งมันจะเข้ากับ แผนการเล่นที่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถนัดด้วยนะครับ เป็นแผนการเล่นที่เข้ากับความสามารถของนักเตะที่มีนะ สี่ สาม สาม แล้วก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยทั้งสองแผนเลยนะครับ เออนะ สี่ สาม สาม ซื้อกลางรับดีๆสักคนหนึ่งอ่ะเป็นแผนที่ผมชอบมากที่สุดแล้วแล้วก็เป็นแผนที่เล่นเกมบุกได้มันมากนะ แต่ท่านผู้ชมครับแฮร์รี่วินเทอร์เนี่ย ไม่ได้ confirm นะครับว่าบอร์ดแมนยูจะสามารถเอาเทนฮากมาได้แต่แค่บอกว่าเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งนะ อยากได้มากที่สุดเพราะว่าทำเกมบุกอ่าทำทีมได้แชมป์แล้วก็ให้โอกาสดาวรุ่งมาตามสามข้อที่ เขาให้ความเห็นมานะครับ เกี่ยวกับข่าวนะที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของ เอริกเทนฮากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับโอกาสในการมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับต่อจาก นาราฟรังนิกหลังจากจบฤดูกาลนี้ ก็สำหรับตัวผมนะครับถามว่าอยากได้เทนฮากไหม เป็นเบอร์สาม อยากได้มากที่สุดคือซีดานอันดับสอง มันชินี่ แล้วก็อันดับสามนะครับเอริกเทนฮาก โอเคสามคนนี้ใครก็ได้แล้วท่านผู้ชมล่ะครับอยากได้ใครนะฮะ เข้ามารับงานคุมทีมต่อจากราฟรังนิกสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิม แต่ก่อนอื่นเลยมึงไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนเอา top four มาก่อนถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง ตอนเย็นมีคอนเทนต์ลงด้วยนะครับในช่องนะเป็นวัยรุ่นแมนเชสเตอร์จะเป็นประเด็นเรื่องอะไร มาดูคลิปกันด้วยนะ <laughs> ขอบคุณมากครับทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับอย่าลืมกินคงกินข้าวไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ